สวัสดีทุกคนครับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่แปดแล้วนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ อี พี ที่แปดนะครับ เกี่ยวกับแนวทางการทำงานนะครับ การปั้นการทำแม่พิมพ์และการหล่อนะครับ มาถึง อี พี นี้ก็ขึ้นลายหน้าบัตรแล้วนะครับ ท่านใดยังไม่ยังไม่ได้ดูนะครับ เข้ามาอาจจะงงๆนิดนึงอยู่ดีมาปั้นหน้าบันอะไรนะครับ ก็คือว่าคลิปนี้เป็นคลิปชุดการทำนะครับ การทำการดูแนวทางการทำงานจริงนะครับ ว่าต้องเจอกับอะไรบ้างนะครับ ก็ผ่านมาหลาย อี พี และหลายซีซั่นมากนะครับ ให้ย้อนกลับไปดูนะครับ ถึงจะเข้าใจนะครับ ส่วนการทำแบบละเอียด ผมจะแยกไปอีกครั้งวิธีปั้นแบบละเอียดนะครับ อันนี้ก็มาถึงมาต่อกันเลยนะครับ ท่านที่ติดตามกันมาอยู่ตลอดนะครับ หลังจากที่เราได้เก็บลายด้านข้างดูรายละเอียดต่างๆแล้วนะครับ ก็จะมาขึ้นลายหน้าบันนะครับ เหลือลายปีกข้างกับลายหน้าบันสองอย่างนะครับ ก็จะไปสู่การเก็บรายละเอียดครับ ตอนนี้นะครับผมได้ต้มขี้ผึ้งนะครับ นี่นะครับ พอผมต้มขี้ผึ้งเนี่ยยังไม่ได้มีคลิปเกี่ยวกับการต้มขี้ผึ้งนะ เดี๋ยวผมจะไปแยกคลิปต้มขี้ผึ้งให้ดูอีกทีนะครับ อันนี้คือคลิปเกี่ยวกับแนวสอนนะครับ แนวการสอนแนวการทำแนวการการทำงานจริง อันนี้เป็นงานจริงนะครับโอเคครับ ผมจะอัดลายหน้าบันเข้าไปนะครับ อัดขี้ผึ้งเข้าไปนะครับ ให้มันจะพอดีนะครับ มันจะพอดีกับ อ่า กับตัว ตัวงานตัวฐานนะครับ แล้วก็ตัวจั่วนะครับ คือผมจะอัดทิ้งไว้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะไปปั้นลายข้างอีกหนึ่งลายนะครับ อีกสองลายข้างละลาย ขออนุญาตใส่เสียงเพลงนะครับ แล้วก็อาจจะมีเร่งความเร็วในบางจังหวะนะครับ เพราะคลิปนี้ไม่ได้สอนเกี่ยวกับ สอนทำแบบละเอียดนะครับ ส่วนท่านใดนะครับ ต้องการที่จะไป เรียนรู้งานวิธีการสอนแบบละเอียดนะครับ ผมมีแยก playlist ไว้ให้หมดแล้วนะครับ จะเป็นงานปั้นงานแม่พิมพ์งานหล่อนะครับ อันไหนที่ยังไม่ได้ทำให้ก็เดี๋ยวจะไล่ทำให้นะครับ ตอนนี้ทำไม่ทันนะครับ ก็เข้าไปดูเลยอันนั้นจะไม่มีทั้งเพลงและเสียงรบกวนนะครับ เข้าไปดูได้เลยครับ ไม่ต้องห่วงครับ ผมไม่มีของมาขายอะไรทั้งนั้นนะครับ มาเอาใจมาสอนกันแบบฟรีๆเลยนะครับ แล้วก็เป็นการสอนขั้นตอนวิธีการทำที่ง่ายนะครับ ที่ทุกรายละเอียด แล้วก็พยายามอย่าข้ามคลิปนะครับ เพราะว่าถ้าหากมีหากผมทำผิดทำพลาดปุ๊บขึ้นไปเนี่ย ผมจะแก้ปัญหาให้ดูทันทีเลยนะครับ จะได้มีวิชาแก้ปัญหากันเข้าไปอีกว่าทำยังไงนะครับ ย้ำเตือนกันอีกหนึ่งครั้งนะครับ คืองานนี้นะครับ เป็นงานที่ อ่าเจ้าของงานเขาให้สิทธิ์ผมมาออกมาเผยแพร่ได้นะครับ เพราะว่าเป็นงานที่ง่ายนะครับ ง่ายด้วยเจ้าของงานไม่ต้องการความยากนะครับ เลยสามารถที่จะมาเผยแพร่เป็นความรู้ได้เลยนะครับ ทุกจุดการแก้ปัญหาและผมสามารถที่จะแปลงลายได้ ตามอ่าตามผมเลยอะไรแบบนั้นแหละครับ คุยกันแบบง่ายๆเลยนะ คือเจ้าของงานก็ให้เลยล่ะ ให้จะทำอะไรก็ทำอ่ะเออ แบบนี้ดีกว่า <laughs> คลิปนี้ก็จึงเหมาะกับผู้ที่อ่าเป็นเป็นแล้ว แต่ กำลังจะรับงาน มีวิธีรับงานยังไง ขั้นตอนเวลารับงานทำงานเป็นแบบไหนนี่จะเหมาะมากเลยนะครับ แล้วก็เวลาผมจะปั้นลาย ผมจะปั้นให้แค่ดูคร่าวๆนะครับ แล้วเดี๋ยวจะไปแยกคลิปที่สอนปั้นลายแบบละเอียดอีกที ทุกจุดเลยครับ แม่พิมพ์ผมก็เดี๋ยวจะไปแยกทีแต่คลิปนี้แนวทางตรงๆมาก่อน คือขั้นตอนวิธีรับงานต้องเจอกับอะไรบ้างนะครับ หลังจากอัดหน้าบันทิ้งไว้เรียบร้อยนะครับ ก็มาทาขี้ผึ้งทาตรงไหนครับที่เป็นรอยโฟมนะครับ เพราะเราเอาโฟมขึ้นโครงเอาไว้นะครับ ทาไปได้เลยนะครับ เปิดไม่เป็นไรนะครับ เปิดก็เป็นการเคลือบไปด้วยนะครับ เคลือบขี้ผึ้งเราแต่ให้เละเทะจัดนะครับ เพราะเราปั้นคร่าวๆไปแล้ว ก็พยายามระวังนะครับ อย่าใช้นิ้วมือแบบผมด้วยนะครับขี้ผึ้งมันร้อนนะครับ คือผมพวกทนอึดนะครับ ก็เป็นตัวอย่างไม่ดีนะครับสำหรับเด็กเดี๋ยวนึกว่า จุ่มได้เลยไปจุ่มกันต้องระวังนะครับ คือใช้นิ้วมืออย่างผมไม่ได้นะครับ พยายามหาแปรงนะครับ แปรงเล็กๆครับ แต่ผมมีแปรงใหญ่ผมก็ใช้แปรงใหญ่ ที่มันเกาะมันติดอยู่นี่ขูดออกได้นะครับ ไม่มีปัญหานะครับ ก็ปล่อยไปเลยครับเผื่อตรงไหนเป็นรูเป็นอะไรมันก็ได้ไปอุดรูไปให้ด้วยเลย นี้ใส่หน้าบันเรียบร้อยนะครับ เต็มแล้ว ผมเรียกหน้าบันนะเออจะได้ง่ายๆ ใต้จั่วเรียกหน้าบันนั่นแหละ นะครับ แล้วก็อุดโฟมเรียบร้อยแล้วก็มาขึ้นลายข้างนะครับ ตรงนี้เพิ่งขึ้นลายข้างนี่แบบนี้นะครับ ตอนนี้ก็จะแกะลายดูคร่าวๆนะครับ ไม่ได้แกะแบบเป็นอ่าละเอียดให้ดูนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะตอนนี้เดี๋ยวรอขาตั้งกล้องก่อนครับ แกะไม่ถนัดด้วยนะครับ <laughs> แต่ปกติคลิปคลิปแนวคลิปเนี้ยที่เป็นแนวทางเกี่ยวกับวิธีขั้นตอนวิธีก็ไม่ได้แกะละเอียดให้ดูอยู่แล้วล่ะ แต่เอาจริงแกะไม่ถนัดครับ นับถืออาจารย์ท่านอื่นเลยนะครับ ที่แกะไปด้วยแล้วก็ อะไรนะทำคลิปไปด้วยฮะ ผมแกะเดี๋ยวติดกล้องเดี๋ยวอะไรไม่รู้ครับ หมุนไปหมุนมานะครับ แต่ก็มาคร่าวๆดูก็ พยายามเต็มที่แล้วครับ แต่ผมว่าเดี๋ยวผมได้ขาตั้งกล้องมาใหม่นี่น่าจะแกะให้ดูได้ง่ายกว่าเดิมนะครับ มันก็จะดูการปั้นแบบคอแคกนิดนึง นะครับ ไม่เป็นไรครับ คลิปนี้เราให้ดูวิธี เดี๋ยวผมจะไปจัดใหม่ในอีกคลิปที่สอนแกะแบบรายละเอียด แบบจี้รายละเอียดนะครับ เขียนลายเข้าไปครับ แกะสองด้านนะครับ ก็ไม่ต้องแกะเต็มนะครับ แกะคร่าวๆไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งนะครับ คือทั้งชิ้นทั้งอันนะทั้งหมดนะครับ ให้ดูโดยรวมให้ได้ก่อน อย่างที่ผมแกะไว้เนี่ย แกะเป็นเส้นเป็นลายเป็นร่องลึกอะไรเรียบร้อยก่อนนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ โดยรวมทั้งหมด คือเสร็จอันนี้เดี๋ยวเราก็ไปแกะตรงหน้าบันต่อนะครับ เครื่องมือผมก็บอกไปหมดแล้วนะ ที่ว่าต้องใช้อะไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวถ้า อ่า แต่ไม่บอกราคานะ <laughs> ต้องขอ save ราคาไว้ก่อน ก็คือให้ search ตามอินเทอร์เน็ต คือผมมีวิธีการหาการสั่งไว้หมดแล้วครับ ก็อ่าก็เป็นเหตุผลหนึ่งครับ บางทีผมไปบ่นเงี้ยเอออันนั้นแพง อันนั้นอะไรแบบเนี้ย เดี๋ยวพอไปบอกร้านบอกอะไร เดี๋ยวร้านก็จะเสียหายเอานะครับ <laughs> นี่นะครับ แกะโดยรวมแบบนี้ให้เรียบร้อยนะครับ เห็นไหมครับ ผมไปทีละชุดเลยนะ ตัดเป็นช็อตสั้นๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ย ก็คือแกะโดยรวมนะครับ โดยรวมคร่าวๆ แล้วเราก็ออกมามองอีกทีว่ามันโอเคไหม อันนี้ในกรณีที่เรานะครับ สามารถที่จะแปลงแบบด้วยตัวเองได้นะครับ แต่ถ้าเป็นงานลูกค้านะครับ ไม่ได้นะครับ จะย้ำทุกคลิปเลยนะครับ เขามาสเปคไหนก็ต้องสเปคนั้นเลยนะครับ สวยเขาอาจจะไม่สวยเราก็ได้นะครับ และบางทีแบบเขาต้องไปเข้ากับอย่างอื่นอีกนะครับ บางครั้งนะครับ อาจจะต้องไปเข้าไปติดอะไรต่ออะไรแบบนี้ครับผม ฉะนั้นก็ไม่ควรที่จะแปลงแบบจากลูกค้านะครับ ยกเว้นลูกค้าที่สามารถที่จะให้แปลงแบบได้นะครับ อันนี้ผมก็ย้ำเตือนทุกท่านนะครับ เดี๋ยวจะมีปัญหาเอานะครับ ปัญหาแรกก็คือเสียเงินทำใหม่อีกนะครับ เราคือเราแปลงแบบเขาอะนะ แล้วก็เสียเวลานะครับ ก็คือต้องมานั่งทำใหม่นั่นแหละ ก็คือก็ประมาณนี้ครับ ก็คืออย่าไปแปลงแบบนะครับ ถ้ารับงานมาจริงๆนะครับ อันนี้ผม อ่าเขาให้ผมเป็นกรณีพิเศษเลยนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวมาติดตามชมการปั้นลายหน้าบันอีกอันเดียวนะครับ ก็จะจบการปั้นแล้วนะครับ แล้วก็จะมีการเก็บรายละเอียด เท่านั้นเองก็จะจบทริปของการปั้นแล้วเรียกเป็นทริปเลยนะ <laughs> โอเคนะครับ เดี๋ยวพบกันนะครับ คลิปถัดไปนะครับ หน้าบันอันปิดจ็อบแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับผม ขอบคุณครับ